สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์นะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Battle Cats นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อเลยนะครับลุยต่อจาก EP ที่แล้วเลย แล้วผมเราก็อยู่กันในสมรภูมิซาอุดิอาระเบียนะครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันที่ซาอุดิอาระเบียเลย อ่ะจัดไป มาแล้วครับผมโอ้สู้กันท่ามกลางทะเลทรายแล้วก็มีฮิปโปนะครับ ทั้งฝั่งป้อมของ ซาอุดิอาระเบียนี่ก็เป็นแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับซาอุดิอาระเบียคือเศรษฐีน้ำมันนั่นเอง เอาแมวธรรมดาเราไปก่อนกับแมวนักเลงครับการเจอกับเจ้าฮิปโปตั้งแต่ต้นเกมนี่น่าจะเป็นอะไรที่เราหนักหนาสาหัสอยู่นะครับผม เดี๋ยวส่งแมวขวานไปดีกว่านะแมวไวกิ้งนะครับเอาตายไปแล้วหนึ่งน่าจะเป็นแมวธรรมดา โอ้โหตายกันยับเลยครับผม สู้ยังไงครับ เอาแมวขวานไปแมวแท้งไปเดี๋ยวเอาไวกิ้งไปตัวนึง ไปครับแมวขวานแมวไวกิ้งแล้วแมวแท้งครับแมวไส้กรอกเอาตายไปแล้ว ถ้าเกิดฮิปโปมันตายแบบนี้เราก็ น่าจะชนะสบายมันจะมาอีกไหมครับฮิปโปเราก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นส่ง unit ไปเสริมเลยจบเร็วได้ก็จบครับไม่ยืดเยื้อป้อมเราเลือดน้อยแค่1,000 เดียวเอง เกิดมันพลิกมาได้นี่ ซวยเลยนะครับผมส่งแมววัวไป แมววัววิ่งไปแล้วครับผมแค่ unit พวกนี้ก็ชนะแล้วมั้งคงไม่ต้องถึงขั้นเอาหุ่นเหล็กยักษ์นะครับมาแล้วครับฮิปโปครับผม มาก็มาฮิปโปฮิปโปครับตอนนี้เราตีบ้านเขาอยู่นะฮิปโปไม่กันบ้านเลยฮิปโป เรียบร้อย ได้ EXP มา 5,145 นะครับพี่อาร์มลืมเอาแมวกิ้งก่ามาใส่นะครับเอาใส่แมวกิ้งก่าก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปลองใช้แมวกิ้งก่าดูแล้วกันนะครับสมรภูมิถัดมาคือสมรภูมิเคนยานะครับผมอ่ะลุย แมวกิ้งก่าเหรอ 1,000 เลยนะ อ่ะแรกๆไม่ต้องอะไรครับเอา อัพเงินก่อนอัพเงินก่อนเคนยานี่ป้อมก็เป็นสิงโตนะครับ ไอ้นี่มาก่อนแมว นินจา ไปกับแมวธรรมดา เอาไปครับแมวนินจาลุยไปเลยไปเก็บตังค์ครับผม ค่าอยู่ในเขาเราก็จะได้ตังค์ด้วย โอ้โหมาแล้วครับผมพวก stickman ครับทั้งหลายครับ ยังไม่เท่าไหร่ครับยังรับมือกันได้ แมวธรรมดาเราถึงกระเด็นกลับหลังเลยทีเดียว โอ้โหแมวนินจาเราก็สู้น่าดูนะครับ up level ไปเรื่อยๆครับอ๋อบอสเป็นหมูนะครับผมเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราส่ง unit เราออกไปสู้แมวแท้ง แมวขวานแมวค้อนแมวขวานนะครับ เดี๋ยวจะส่ง แมวกิ้งก่าไปนะครับ แมวกิ้งก่าครับไปแล้ว ทำไมมันแลเดินช้าเหลือเกินแมวกิ้งก่ามันน่าจะเดินเร็วนะ ดูว่าเขาจะโจมตียังไงนะครับอ๋อเขาพ่นพิษเอาเหรอเพื่อนบังหมดเลยโถมองไม่เห็นเลยทีเดียว ยังไม่ทันจะได้เห็นว่าแมวกิ้งก่าโจมตียังไงก็น่าจะชนะแล้วแหละนะ แต่เหมือนจะเป็น unit ประเภทเล้งนะครับก็คือโจมตีระยะไกลจะไกลจะใกล้ไม่รู้ครับตอนนี้บ้านกำลังจะแตกเรากำลังจะชนะ แมววัวไป แมวนินจาไปวัวนี่วิ่งเร็วมาก เชื่อใจได้ครับวัวนี่เสริมกำลังได้ดี เรียบร้อยเคนยา เราลืม unlock นะครับมีแมวซูโม่นะครับล็อกมาก่อน แล้วก็แมวซามูไร unlock มาก่อน แมวซูโม่นะครับเป็นแมวแท้งประเภทหนึ่งโจมตีเป็น area ใช้ได้ ส่วนแมวซามูไรนี้เป็นสุดยอดนักรบครับผมมีเลือดที่เยอะโจมตีเป็น target เดียวนะครับผม target เดียวนั่นเองนี่ไงแมวกิ้งก่าโจมตีศัตรูจากระยะไกล คราวนี้พี่อาร์มก็คงต้องทำการปรับตำแหน่ง ใหม่นะครับแมวนกเราไม่น่าจะได้ใช้แล้วล่ะ เอาออกไปครับแมวนกไม่ได้ใช้ เป็นแมวซูโม่แทน ซูโม่มา แล้วก็แมวหุ่นเหล็กน่าจะไม่ได้ใช้ครับเราคงไม่ใช้หรอกเอาเป็นซามูไรมา ประมาณนี้ครับผม สมรภูมิถัดมาเป็นสมรภูมิมาดากัสการ์นะครับ ฮ่าฮ่ามาดากัสการ์ครับผม เอาแมวธรรมดาไปถ่วงเวลาพวก stickman พวกนี้ไปก่อน ส่วนเราก็อัพเวลไปก่อนครับ ลองให้เขา stack unit เยอะๆเนาะแล้วเราค่อยเอา ซูโม่ไปลุยนะครับผม มาซูโม่แค่200เอง <laughs> ซูโม่โอ้โหตัวยังใหญ่โอ้โจมตีได้สุดยอดมากครับเยี่ยมไปเลยซูโม่ ไปแล้วโอ้โห เอาเลยเอาเลยซูโม่ สู้ๆซูโม่สู้ๆซูโม่นี่ก็แทงได้ดีนะครับอ้าวตายไปแล้วซูโม่โธ่ ซามูไรไปมั่งดีกว่า ซามูไรไปครับโอ้โหซามูไรโจมตีโอเคอยู่แต่บ้านเรากำลังจะแตกนั่นน่ะเฮ้ยต้อง ไอ้นี่หน่อยต้องตั้งใจเล่นแล้วครับ อ่ะ ซูโม่ซามูไรนะครับ ใช้ได้อยู่ซูโม่ซามูไรนินจา เอา unit ประเภทเล้งไปบ้างเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเอา แมวขายาวไปดีไหมไม่เดี๋ยวเอาแมวกิ้งก่าเลยครับ ไปแล้วครับผมกองกำลังซามูไรของเรา แมวกิ้งก่ามาโอเคพวก stickman พวกนี้นี่สร้างความปั่นป่วนให้กับกองทัพเราได้ดีมากเลยนะครับ เมื่อกี้ซูโม่เราอาจจะโดน stickman ลุมเยอะไปหน่อยนะครับก็เลยพ่ายแพ้กลับมาเดี๋ยวคราวนี้ ส่งเพื่อนฝูงไปช่วยครับ ไปแล้วนั่นไงแมวกิ้งก่าพ่นพิษโอ้แต่นานๆเขาจะพ่นทีนะครับเขาไม่ได้พ่นทีนะแต่พ่นแรงอยู่ใช้ได้เดี๋ยวเราส่ง พวกซูโม่ไปครับเริ่มจากเอาไวกิ้งไปก่อนซูโม่ไปขวานไป โอ้ยพวกนี้น่ากลัวเหลือเกินโอ้โห ไป วัวไป ซามูไรไป นี่คือทัพใหญ่ของเราทัพหลักของเราแมวขายาวไปครับเยี่ยมแตกแน่นอนเจอแบบนี้เอาซูโม่ไปอีกตัวหนึ่ง ไปครับโคตรโหดโคตรเถื่อนโอ้โหตีกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะ ไปเลยซูโม่ตีมันเลย อู้บอสด่านนี้เป็นคิงคองครับผมกอริลล่าไม่ใช่คิงคองเป็นกอริลล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ต้องเอาแมวขายาวออกมาแล้วโอ้โหมากัน2ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน ซูโม่ซามูไรออกไป สวยแล้วครับตอนนี้แมวนักเลงออกไป ตัวแท้งต้องเข้าก่อน แมวแท้งแมวไส้กรอก แมว ค้อนครับผม ต้องเติมการโจมตีระยะไกลด้วย แมว แมวไอ้นี่นะแมวกิ้งก่าด้วยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดา ฝั่งนู้นไม่ธรรมดาครับเราต้อง stack unit ซูโม่ซามูไรออกไป แมวแท้งออกไปแมวไส้กรอกครับ นี่คือพวกตัวแท้งของเราทั้งหลายแล้วก็ แมวขายาว แมวกิ้งก่า กอริลล่าเขาตายแล้วทีนี้เราก็ส่งพวกตัวทำ damage เราไป นี่ครับตัวทำ damage เราครับแมวนินจาและแมวนักเลง ซามูไรก็ทำ damage ได้นะเรียก unit ออกมารัวๆเลย ใช้ได้ โอเคน่าจะชนะแล้วครับเลือดไหลเป็นน้ำแบบนั้นเอาอะไรมาต้านทานเรา น่าจะจบ จบง่ายๆครับไม่ง่ายหรอกกอริลล่าเขาโหดอยู่ เรียบร้อย มีแมวใหม่มาให้เลือกใช้งานครับนี่คือซอมบี้แมวนั่นเอง เป็นยังไงครับไหนดูเซซอมบี้แมวเขาเป็นแมวประเภทไหนครับเอฟเฟกต์นะครับผมถ้าเจอกับ unit สีแดงนะครับจะได้รับ damage พิเศษด่านต่อไปเป็นสมรภูมิแอฟริกาครับผม Energy 21 พอดีเลย โอ้โหสุดยอด โอเคถ้าอย่างนั้นเราก็ลุยเลยนะครับ โอ้โหด่านแอฟริกาใต้นี่เขาก็ป้อมเขาเป็นสารพัดสัตว์เลยนะครับ ไปครับแมวนินจากับแมวแท้งเดินไปด้วยกัน ใช้ unit ประมาณนี้พอเดี๋ยวส่งแมวซูโม่ไปด้วย ต้องมีแมวซูโม่ไปแท้งด้วยครับลักษณะก็จะตุ้ยนุ้ยหน่อยแมวซูโม่ ซูโม่นินจาซามูไรกองทัพเรานี้ช่างโหดร้าย ต้องอัพดีๆนะครับซูโม่เนี่ยแทงได้ดีอยู่แหละแต่เรายังไม่ได้อัพเลเวลให้เขานะครับเขาก็เลยจะยังไม่เก่งเท่าไหร่ แค่นินจาและซูโม่นี่ก็บุกถึงหน้าบ้านเขาแล้วนะครับ ยังไม่รวมซามูไรที่กำลังเดินมาด้วยนะตบมันซูโม่ใช้ได้โอ้โหตบยับครับ และซูโม่นี่ไม่ค่อยกระเด็นกลับหลังด้วยนะเป็นตัวแทงที่ดีมากนะครับ เฮ้ยมันจะแตกเลยไหมเนี่ยเอาให้แตกเลยดีไหมครับอ๋อบอสเป็นเพนกวินครับแต่ว่าช้าไปแล้วล่ะนะ เฮ้ยไม่ช้าว่ะป้อมแตกก่อนไม่แตก ซวยแล้ว ซวยแล้วครับผม ต้องจัดทัพกันใหม่ละโอเคเดี๋ยวสแปมซูโม่กันนิดนึง โอ้เพนกวินมันมา4ตัว โอเคถ่วงเวลาไว้ซูโม่โอ้โหถ่วงเวลาไม่ได้ครับ เอาแมว ซามูไรออกมานี่ครับผมกิ้งก่าโจมตี ปืนยิงปึ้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 ง เราพยายามสู้เต็มที่ครับผมต้องใช้แมวซอมบี้แล้วแมวซอมบี้ออกมา นั่นแหละโอเคใช้ได้ครับ งับเข้าไป เฮ้ยเกือบแพ้เหมือนกันนะน่ะโอ้โหนอกจากบอสเพนกวินแล้วยังมีบอส ฮิปโปและหมูป่าด้วย ซามูไรมา แมวขายาวมา เอาซอมบี้มาอีกตัวดีกว่าครับซอมบี้โหดดี ซอมบี้มา นี่ครับคือแมวซอมบี้ จัดไปแมววัวแมวนินจาแมววัวและนินจานี่เป็นตัวทำ damage หลักของเรารวมทั้งแมวขวานด้วยนะแมวนักเลงนะครับ แมวค้อน แมวขายาวโอเค แมวซูโม่ ออกมาเรื่อยๆเลยครับ เราได้เปรียบเขาแล้วครับตอนนี้ โอเคครับผม เรียบร้อย ก็แต่เกือบแพ้เหมือนกันนะเมื่อกี้นะ ได้รางวัลพิเศษ ตั๋วทองครับผม รางวัลพิเศษมาอีกแล้วอันนี้ได้อะไรครับ อ๋อได้ Leadership 2 นะครับ เปิดเลยครับผม ฮ่าช่วงกิจกรรมแมวสาวด้วยนะครับนักรบผู้หญิงทั้งหลายเราสามารถเปิดเจอเขาได้ เราจะได้ไหม อันนี้มันแมวอะไรเนี่ยแมวแอปเปิลเหรอ เออแมวแอปเปิลจริงๆด้วยระดับ super rare นะครับ สมรภูมิต่อไปเป็นสมรภูมิกาน่าครับผมซึ่งพี่อาร์มไม่มีพลังไปเล่นแล้ว นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นกันโอกาสหน้าก็ได้ครับ เอาละครับผมสำหรับวันนี้นะครับพี่อาร์ม CatZGamer และเกม The Battle Cats ต้องขอตัวลาไปที่เพียงเท่านี้ก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม